ร้านนี้จะเป็นร้านลับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะที่รู้ๆผมรับเข้ามาไว้ในใจผมแล้วเรียบร้อยครับนี่คือร้านป้ารวยปูเป็นทุกครั้งที่ผมแวะไปที่หัวหิน
แต่ ที่ ครับ
ผมต้องแวะไปร้านนี้ตลอดเลยไม่ใช่เพราะบรรยากาศและก็ไม่ใช่สถานที่ตั้งที่ชมวิวได้สวยงามด้วยเป็นร้านที่ตั้งอยู่ริมคลองจะมองเห็นได้แค่เรือตังเกที่จอดอยู่เท่านั้นครับแต่สิ่งที่ทำให้ผมแวะไปตลอดทุกครั้งก็คือความสดของอาหารชาติของอาหารและราคาที่เป็นกันเองมากๆเลยอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เลยครับบ่อหน้าร้านนะครับเขาจะมีให้เลือกมากมายกุ้งหอยปูปลามากันครบเลยครับมีกระทั่งปลาฉลามอย่างที่เราเห็นนี้เลยครับถ้าจะสดกว่านี้คงต้องไปจับกันเองแล้วล่ะครับเมนูเขาก็ไม่ได้พิสดารอะไรคล้ายๆกับร้านอื่นๆทั่วไปเลยแต่เมนูที่ผมสั่งเป็นประจำก็คือนี่เลยครับปลาหมึกแดดเดียว
ครับ และ ครับ เรา ครับ ความ รส และ ครับ ใน กุ้ง ครับ ครับ เม ครับ ครับ ครับ
ตัวปลาหมึกจะไม่เหนียวและไม่เค็มมากด้วย
ครับ
จะกินเป็นกับข้าวหรือจะเป็นกับแกล้มก็ได้เลยเมนูต่อมาคือต้มยำกุ้งน้ำข้นดูขนาดของตัวกุ้งเขาสิครับและปริมาณก็ไม่ได้น้อยเลยนะครับเนี่ยชาติเปรี้ยวเค็มหวานมันนี่มากันครบในชามเดียวเลยปลากระพงทอดน้ำปลาต้องมาแล้วครับทั้งสดทั้งกรอบแถมน้ำจิ้มก็ดีครับจานนี้คือยำหอยนางรมครับปริมาณหอยนางรมและเครื่องที่ใส่ลงมานี่เต็มจานจริงๆครับนึกถึงกินกับน้ำอ้อยบูดนี่หืมใช่เลยเมนูนี้เป็นของแถมครับสั่งมาเล่นๆแต่อร่อยเฉยหมดนี้กินกันไปหกคนสภาพที่เหลือก็ตามนี้เลยครับก็อิ่มกำลังพอดีกันทุกคนทีนี้เรามาดูกันครับว่าราคาทั้งหมดนี้คือเท่าไหร่จะถูกจะแพงผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับสำหรับผมแล้วเท่านี้โอเคเลยร้านนี้ตั้งอยู่ทางขึ้นเขาตะเกียบหัวหินจะอร่อยจริงไหมก็ลองแวะไปนะครับ
ครับ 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 รส ครับ ปลา ส่วน ทั้ง ลอง เลยฮะ ทั้ง ครับ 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 ไร แต่ ครับ ครับ